เรียนท่านคณะกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผลนิเทศการศึกษา โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร ขอนำเสนอการดำเนินงานติดตาม ตรวจสอบประเมินผลนิเทศการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ค่ะ โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่ที่ เก้า ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร มีวิสัยทัศน์คือ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มุ่งสร้างความรู้คู่คุณธรรมให้กับนักเรียน มีจิตอาสาบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง สู่มาตรฐานสากลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ จิตอาสา จรรยางาม เอกลักษณ์คือ สามัคคี มีวินัย จำนวนนักเรียนทั้งหมดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน ซึ่งแบ่งเป็นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามร้อยสี่ คน บุคลากรทั้งหมดในโรงเรียนมีจำนวนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน มีผู้บริหารจำนวน สาม คน ข้าราชการครูจำนวน สี่สิบสาม คน พนักงานราชการจำนวน ห้า คน และครูอัตราจ้างอีก สี่ คนค่ะ โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร มีนายอาทิตย์กันทินาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนายราชานนท์ลีเพน และนางสาวธัญรัตน์ขมิ้นเขียว ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ประเด็นในการนำเสนอผลการดำเนินงาน มีทั้งหมด สี่ ประเด็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้ง สี่ ด้าน สอง ผลการดำเนินโครงการตามนโยบายสพฐ สาม วิธีปฏิบัติที่ดีของสถานศึกษา และ สี่ แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลการดำเนินงาน โดยนายอาทิตย์กันทินาม ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบงพิทยาคาร ตามประเด็นการประเมินดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการติดตามประเมินผล และนิเทศการศึกษากตปน กับผมนายอาทิตย์กันทินามผู้อำนวยการโรงเรียนกุดบงพิทยาคาร ใคร่ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนกุดบงพิทยาคารในรอบ ปีที่ผ่านมา ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านวิชาการของโรงเรียนกุดบงพิทยาคารถือว่าเป็นหัวใจหลักของการจัดการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับ โดยด้านที่หนึ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการก็คือด้านการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานจำเป็นนะครับในการกำหนดหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งให้สอดคล้องกับภาระความจำเป็นของผู้เรียนในปัจจุบันนี้นะครับ โรงเรียนก็ได้ดำเนินการ มีทั้งกระบวนการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การกำหนดวิสัยทัศน์ภารกิจและเป้าหมาย การจัดการศึกษานะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ซึ่งโรงเรียนก็ดำเนินการตามโครงสร้างของหลักสูตรทุกอย่าง ด้านการบริหารหลักสูตร โรงเรียนก็ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของโรงเรียนคำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญครับด้านที่สามด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนของเราก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักการของหลักสูตรสถานศึกษา แล้วก็มีการวัดและประเมินผลโรงเรียน การเรียนการสอนของโรงเรียนของเราอยู่เป็นประจำ โดยหลักสูตรที่เราจัดก็เน้นที่ ความสามารถและก็สมรรถนะของผู้เรียนเป็นหลักครับด้านการพัฒนาสื่อและนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาสื่อก็ส่งเสริมให้คณะครูทุกคนได้มีส่วนในการพัฒนาสื่อทำเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ โดยแหล่งเรียนรู้ของเราก็มีทั้งอยู่ภายในโรงเรียนนะครับห้าด้านการส่งเสริมและก็การวัดและประเมินผล โรงเรียนก็มีการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษานะครับ ก็โดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนะครับว่าสามารถเรียนรู้ได้ขนาดไหน ตัดสินผลการเรียนตามสมรรถนะของผู้เรียนหกก็ด้านการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนก็มีขบวนการในการประกันคุณภาพภายใน เพื่อสร้างมาตรฐานให้กับผู้เรียน เพื่อสะท้อนถึง การประกันคุณภาพภายนอกของสมศที่จะมาประเมินคุณภาพภายนอกของเราเจ็ดด้านการจัดระบบนิเทศภายในโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน ในห้องเรียนนะครับ แล้วก็จัดการนิเทศเพื่อการบริหารในการนิเทศกลุ่มงานฝ่ายต่างๆนะครับ ทั้งหกฝ่ายครับด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของเราก็เน้นไปที่ความสนใจของผู้เรียน อย่างเช่น ลูกเสือ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ นักศึกษาวิชาทหาร กิจกรรมชุมนุมที่ต้องเน้นความสนใจของผู้เรียน การขับเคลื่อนขบวนการ พี แอล ซี ในสถานศึกษา โรงเรียนของเราก็ให้ความสำคัญในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ของครู เพื่อให้ครูได้วิเคราะห์ในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา แล้วก็สามารถเพิ่มเติม ในหลักการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในด้านวิชาการของเราก็ประเมินตนเองอยู่ในระดับ เอ สาม ด้านที่สองด้านบริหารทั่วไป หนึ่งก็การพัฒนางานสารบัญในโรงเรียน ระบบสารบัญในโรงเรียนของเราก็ได้มีการทำหน้าที่รับส่งหนังสือทาง Smart Area ของเขต สอง ด้านการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ สำหรับโรงเรียนของเราก็มีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน งานเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ แม้กระทั่งสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราได้ง่าย เช่นผู้ปกครองนักเรียนก็คือพวกไลน์ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนด้วย ด้านที่สาม ด้านการทำแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนของเราก็มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นแผนแม่บทในการพัฒนาโรงเรียน ต่อมาก็จะมีการจัดทำเป็นแผน ปฏิบัติการประจำปีเพื่อสนองภาระงานของตนเองที่ได้รับผิดชอบในแต่ละปีการศึกษานะครับสี่ก็การพัฒนางานการรับนักเรียนโรงเรียนของเราก็มีการพัฒนาการรับนักเรียนนะครับตามมาตรฐานการรับนักเรียนของสพททุกปีมีการแนะแนวการศึกษานะครับสร้างทางเลือกให้กับผู้เรียนนะครับในระดับประถมศึกษา ที่จะตัดสินใจมาเรียนกับเราเราก็มีการรับนักเรียนเป็นกระบวนการทุกปีนะครับแล้วก็ตาม กรอบเวลาของสพท ห้าก็การดำเนินการควบคุมภายในโรงเรียนโรงเรียนของเราก็ดำเนินการควบคุมภายในโรงเรียนในเรื่องทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเรื่องการเรียนการสอนเรื่องอะไรต่างๆนะครับเราก็มีการปฏิบัติงานตามกรอบของมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการงบประมาณความโปร่งใสในการปฏิบัติงานโดยสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการโรงเรียนหกด้านบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมนะครับโรงเรียนของเราก็มีชุมนุมที่กำกับดูแลเรื่องขยะเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการรักษาสิ่งแวดล้อมมีการคัดแยกขยะแล้วก็สามารถนำขยะนั้นมาสร้างรายได้นะครับผลการประเมินตนเองของเราในด้านบริหารงานทั่วไปเราก็ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ครับด้าน บริหารงานบุคคลนะครับในด้านการบริหารบุคคลนี้นะครับโรงเรียนเราก็มีการวางแผนแล้วก็วิเคราะห์อัตรากำลังนะครับในแต่ละปีว่าครูผู้สอนสอนครบตรงตามวิชาเอกหรือไม่นะครับมีบุคลากรเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนหรือไม่ซึ่งในปัจจุบันนี้โรงเรียนของเราก็มีครูอยู่ทั้งหมดห้าสิบเอ็ดคนนะครับก็เป็นข้าราชการประจำสี่สิบเอ็ดคนนะครับก็เป็นพนักงานราชการห้าอัตราจ้างสองแล้วก็มีนักการสามคนนะครับซึ่งเราก็ถือว่าเรามีอัตรากำลังเพียงพอที่จะจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพได้ด้านสรรหาและก็บรรจุและก็การย้ายนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเรื่องการแต่งตั้งการโยกย้ายก็ถือว่าเราก็อยู่ในช่วงที่ขาดแคลนบุคลากรอยู่เนื่องจากว่าบุคลากรของเราได้ย้ายกลับภูมิลำเนาครับด้านการให้สวัสดิการค่าตอบแทนสร้างขวัญกำลังใจยกย่องเชิดชูบุคลากรได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับครูทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ของเราเนื่องในวันเกิดนะครับเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้กับคุณครูครับด้านที่สี่ด้านการพัฒนาครูและก็ส่งเสริมความก้าวหน้าในอาชีพเรื่องการพัฒนาครูเราก็ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมในสาขาวิชาที่ตนเองปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็ส่งเสริมให้ครูทุกคนได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะในระดับที่สูงขึ้นไปผลการประเมินตนเองด้านบริหารงานบุคคลอยู่ในระดับสี่สำหรับด้านบริหารงบประมาณโรงเรียนก็ให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการงานด้านงบประมาณนะครับเนื่องจากว่าด้านงบประมาณนี้เป็นด้านที่มีความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนของเราในการจัดทำงบประมาณนะครับโรงเรียนเราก็มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับแล้วก็ มีการกำหนดการจ่ายเงินงบประมาณในการดำเนินการโครงการต่างๆตามแผนปฏิบัติการประจำปีซึ่งแผนปฏิบัติการประจำปีของเรานั้นเราก็มีการจัดทำอย่างเป็นระบบทุกปีการศึกษาแล้วก็การตรวจสอบติดตามรายงานการใช้งบประมาณการตรวจสอบเงินคงเหลือประจำวันแล้วก็มีการรายงานออนไลน์ปีงบประมาณละหนึ่งครั้งการบริหารจัดการเพื่อการศึกษาในทุกปีเราก็มีการประสานงานกับหน่วยงานข้างนอกในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา แล้วก็เรื่องงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างภายในโรงเรียนของเราก็ดำเนินการตามนโยบายของสพฐเน้นที่ ความถูกต้องแล้วก็ความโปร่งใสเป็นหลักนะครับ ห้า การพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดทำการจัดหาพัสดุซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆเราก็ดำเนินการตามระเบียบพัสดุแล้วก็ตามแผนปฏิบัติการที่เรากำหนดเอาไว้เพื่อความโปร่งใสผลสำหรับการประเมินตนเองในในด้านการบริหารงบประมาณอยู่ในระดับสี่ด้านผลการดำเนินงานตามโครงการตามนโยบาย หนึ่ง โรงเรียนสุจริตนี้โรงเรียนเราก็เข้าร่วมการประเมินแบบ ไอ ที เอ อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับเป็นแบบอย่างของโรงเรียนต่างๆในสพม.หนองคายได้นะครับสองก็คือโรงเรียนวิถีพุทธนะครับเราก็จัดกิจกรรมตั้งแต่ระดับหน้าเสาธงร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระหรือแม้แต่ในวันสำคัญนะครับเราก็นิมนต์พระมาตักบาตรที่โรงเรียนนะครับเนื่องในวันสำคัญต่างๆสามโรงเรียนคุณธรรมสพฐกับโรงเรียนเราก็จัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียนในเรื่องของคุณธรรมเรื่องโตไปไม่โกงรวมทั้งให้ครูนักเรียนได้มีกิจกรรมร่วมกันในการพัฒนาคุณธรรมของตนเองไม่ว่าจะมีการปฏิบัติธรรมร่วมกันต้องเข้ารับการพัฒนาคุณธรรม ประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์โรงเรียนมาตรฐานสากลโรงเรียนของเราเข้ารับการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับล่าสุดก็คือการประเมิน เอส ซี คิว เอ โอ บี อี ซี นะครับซึ่งโรงเรียนของเราก็ผ่านการประเมินในระดับภูมิภาคแล้วเราก็จะมีการประเมินในระดับสพฐต่อไปโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งการดำเนินการของเราก็ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักวิถีพอเพียงตามแนวนโยบายปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างจิตสำนึกในระบบเศรษฐกิจพอเพียงในห้องเรียนที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้นำไปประกอบอาชีพในอนาคตสามารถพึ่งตนเองอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขโรงเรียนเด็กพิเศษเรียนรวมโรงเรียนของเราก็ดำเนินการในการคัดนักเรียนนะครับที่เข้ามาศึกษากับโรงเรียนกุดบงพิทยาคารตามระบบการคัดเลือกซึ่งเราก็ให้การจัดการเรียนการสอนตามศักยภาพของผู้เรียนเจ็ดก็โรงเรียนในโครงการสวนพฤกษศาสตร์ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ แปดโครงการ เค เค ยู Smart Learning เก้า โครงการพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง พี แอล ซี เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทักษะการสอน นะครับแล้วก็การแก้ปัญหาการเรียนการสอนภายในห้องเรียน สิบ โครงการพัฒนาการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งโรงเรียนของเราก็ให้ความสำคัญในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะครับ เรามีทั้งภาษาเกาหลี ภาษาจีน โครงการคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามมาตรฐาน สสวท รุ่นที่สอง โรงเรียนของเราก็ได้รับการพัฒนาทักษะการเรียนการสอนในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็คอมพิวเตอร์ ด้านการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ Best Practice โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร ในชื่อว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งโรงเรียนของเราก็ถือว่าเราได้ประสบความสำเร็จในเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอย่างมากนะครับเราได้กำหนดเครื่องมือในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ที่ผ่านมาในการขับเคลื่อนพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของเราก็คือใช้โมเดล เค พี เค เอส โมเดลนะครับทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนสูงขึ้น จะเห็นได้จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายวิชา แล้วก็ผลทดสอบคะแนนโอเน็ตนะครับในระดับมัธยมศึกษาที่สามก็ เรามี ผลการพัฒนาในระดับบวกเกือบทุกรายวิชา ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเราก็มีผลสัมฤทธิ์ในทุกรายวิชาอยู่ในระดับบวกทุกรายวิชา ผลสัมฤทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ ถือว่ามีพัฒนาการในทางบวกขึ้น ผลงานดีเด่นที่เกิดขึ้นนะครับ รางวัลที่ได้รับด้านนักเรียนนะครับ นักเรียนของเราก็ได้รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นระดับประเทศนักเรียนกลุ่มต้นกล้าจิตอาสานะครับ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ สิบห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นตัวแทนจังหวัดในการเข้าร่วมประกวดโครงงานคุณธรรมระดับประเทศต่อไป ด้านโรงเรียนผู้บริหารและครูนะครับ โรงเรียนของเราก็ได้รับรางวัลคุณภาพระดับ เอส ซี คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ก็โรงเรียนกุดบงวิทยาคารผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนกุดบงพิทยาคารด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนของเรามีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้มีพัฒนาการเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละห้าโดยผ่านกระบวนการที่หลากหลายมีการจัดค่ายวิชาการคณิตวิทยภาษา สอง มีการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านภาษาอังกฤษและก็ทักษะชีวิต จัดโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ เช่น ค่ายภาษาอังกฤษ Speaking Day ด้านขบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนของเราก็มีการพัฒนาครูและบุคลากรให้เป็นมืออาชีพ โดยได้รับการพัฒนาทักษะขบวนการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบัน สองก็มีการสร้างนวัตกรรมในโรงเรียนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยจัดให้โรงเรียนมีสถานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อที่ทันสมัย สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เร็วแรงมาสนับสนุนการเรียนรู้ สาม ด้านขบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning
โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ในการรับชมการนำเสนอผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนกุดบงพิทยาคาร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ